สำหรับผมนะครับ ลัทธินี้ก็ถือว่าเป็นลัทธิที่อันตรายนะครับ แล้วก็สร้างปัญหากับสังคมมาโดยตลอด
พระอนุตตรธรรมเจ้าสิบกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสิบ
โรงเรียนจากอุบลก็ดี โรงเรียนตามต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยมักจะถูก เด็กมักนักเรียนมักจะถูกบังคับโดยครูบาอาจารย์ให้เข้าไปรับธรรมะกับ ลัทธิลัทธินี้นะครับ จนผอ.ต้องสั่งยกเลิก ดังนั้นก็ฝากไว้นะครับว่าฝากบรรดาครูบาอาจารย์ก็อย่าบังคับเด็กเหมือนในอดีตอีกนะครับ เพราะว่าในอดีตเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้ว ที่ว่าครูบาอาจารย์บังคับเด็กตัดคะแนนเด็กถ้าไม่เข้าไปร่วมรับธรรมะของลัทธิอนุตตรธรรมนะครับ และลัทธิอนุตตรธรรมก็ใช่ว่าจะดีเคลมหลักธรรมของทุกศาสนาไปทั่วนะครับไอการพฤติกรรมที่มั่วซั่ว ไปแสดงอาการเคลม คำสอนของทุกศาสนาว่าเป็นของลัทธิตัวเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นความไม่น่ารักนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตรเนี่ยก็เคยเตือนเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะ สองพัน เท่าไหร่วะ มามาสัก สามสี่ ปีก่อนอ่ะคุณแพรรี่เขาก็เคยเตือนเรื่องนี้เอาไว้สมัยที่เขายังเป็นพระอยู่กันแล้วกัน สมัยที่เขายังเป็นพระมหาไพวันวรรณบุตรอยู่เนี่ย แพรรี่ไพวันเขาได้เตือนเรื่องลัทธิอนุตตรธรรมเอาไว้แล้วกันว่าว่าต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ ก็ใครลองไปหาโพสต์เก่าๆของคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตรดูได้ครับว่าสมัยที่เขายังเป็นพระมหาไพวันวรรณบุตรเนี่ยปทเก้าเนี่ยเขาเตือนเกี่ยวกับเรื่องลัทธินี้ไว้ว่าอย่างไร ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ ระวังฝากฝากสื่อมวลชนเลยต้องระวังลัทธินี้ไว้ให้มากไอ้ลัทธิที่ชอบเคลมคำสอนของชาวบ้านนะครับ เอานิ้วจิ้มหน้าผากชาวบ้านเนี่ยไอ้ลัทธิแบบนี้ต้องระวังให้ดีอันตรายนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
พระอนุตตรธรรมเจ้าสิบกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสิบ
เศษสิ่งทั้งหลายในสากลโลกห้ากราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
พระศรีอริยเมตไตรห้ากราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
พระพุทธพรหมจรรย์ทะเลใต้สามกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
พระพุทธจี้กงสามกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
พระโพธิสัตว์จันทรปัญญาสามกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
จอมเทพมินิทรทุกพระองค์สามกราบ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
เทพเจ้าเกากัวหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
พระอาจารย์หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
พระอาจารย์ลินีหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
จอมเทพพิทักษ์ตำหนักธรรมหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
ขุนพลพิทักษ์ตำหนักธรรมหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
พระโพธิสัตว์เนื้อศาสตร์หนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
มหาเซียนทุกพระองค์หนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
ท่านธรรมาธิการหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
ท่านรองธรรมาธิการหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
อาจารย์นภารับรองหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
นักธรรมอาวุโสทั้งหลายหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
บรรพบุรุษตนหนึ่งกราบ
เก้าหนึ่ง
ท่องคำ